เรียนคุณครูที่เคารพและสวัสดีเพื่อนๆที่น่ารักทุกคนค่ะ วันนี้กลุ่มของพวกเราจะมานำเสนอ การทดลองเรื่องปริมาณน้ำมีผลต่อการคายน้ำของพืชโดยมีสมาชิกดังนี้ค่ะ ดิฉันนางสาวณชยาขันหงค่ะ
ดิฉันนางสาวรุ่งทิพย์อบชัย
ดิฉันนางสาวมนทิชาอุทยา เชิญรับชมรับฟังได้แล้วค่ะ วัตถุประสงค์นะคะ 1. เพื่อศึกษาการคายน้ำของพืช 2. เพื่อศึกษาว่าปริมาณน้ำมีผลต่อการคายน้ำของพืชหรือไม่
ค่ะสำหรับสมมุติฐานนะคะ ถ้าปริมาณน้ำมีผลต่อการคายน้ำของพืช ดังนั้นพืชที่อยู่ในปริมาณน้ำที่มาก ก็จะคายน้ำได้มากกว่าพืชที่อยู่ในปริมาณน้ำที่น้อยค่ะ
ค่ะ และตัวแปรนะคะ 1 ตัวแปรต้นคือปริมาณน้ำซึ่งปริมาณน้ำที่เราใช้คือ 25 ml 50 ml และ 100 ml ค่ะ 2 ตัวแปรตามคือปริมาณการคายน้ำของพืช 3 ตัวแปรควบคุม คืออุณหภูมิ ปริมาณแสง รูปร่างของขวด อายุของพืชจำนวนใบของพืช และชนิดของพืชค่ะ
ค่ะ อันดับแรกนะคะเราจะเตรียมนะคะ ปริมาณน้ำที่เรา ทำไว้ในออกแบบการทดลองนะคะ ก็มี 100 ml 50 ml แล้วก็ 25 ml นะคะ แล้วก็ขั้นตอนต่อไปนะคะเราจะไปแกะต้นไม้ แล้วก็เอาไปใส่ในแก้วไปกันเลยค่ะ ค่ะ แล้วเราก็แกะต้นไม้นะคะ ใส่ในแก้วแล้วก็ที่มีปริมาณน้ำที่เรากำหนดไว้นะคะ นี่ค่ะคือ25 ml นะคะ และนี่คือ 50 ml ค่ะ แล้วก็ 100 ml นะคะ ต่อไปเราจะเอาพวกต้นไม้3ต้นนี้นะคะ ไปครอบถุงนะคะ แล้วก็นำไปตากแดดเพื่อดูการคายน้ำของพืชค่ะ ไปกันเลยค่ะ ขั้นตอนนี้อาจจะใช้เวลานานนิดนึงนะคะ มัดเหมือนเดิมนะคะ ได้แล้วค่ะต้นที่2ต่อไปเรามาต้นที่3กันนะคะ ต้นที่3ของเราค่ะต้นสุดท้าย ยากนิดนึงนะคะขั้นตอนนี้ โอเคค่ะเสร็จแล้วนะคะนี่ค่ะเรามาทั้ง3ต้นของเราเสร็จแล้วนะคะต่อไปนะคะเราก็จะเอาทั้ง3ต้นนี้นะคะไปไว้กลางแดดนะคะไปกันค่ะ ค่ะขั้นตอนต่อไปนะคะพอเราเอาถุงยางครอบต้นไม้ของเราแล้วนะคะขั้นตอนต่อไปคือเอาสำลีนะคะอุดตรงช่องปากแก้วนะคะเพื่อไม่ให้น้ำที่อยู่ในแก้วนะคะระเหยไปนะคะเพราะว่าเวลาน้ำเจอแสงแดดก็จะระเหยกลายเป็นไอใช่ไหมคะทำให้การทดลองของเรานะคะคลาดเคลื่อนได้ค่ะไปกันเลยค่ะ
ค่ะสำหรับการทดลองของเรานะคะ ที่แบ่งออกเป็น 30 นาทีนะคะ เป็น 3 ช่วงนะคะ แล้วก็ได้สังเกตหยดน้ำนะคะ ที่เกาะตามถุงยางนะคะ ปรากฏว่านะคะ น้ำที่เราเติมไป 50 มิลลิลิตรนะคะ จะมีหยดน้ำเกาะมากที่สุดนะคะรองลงมาคือ 100 มิลลิลิตรค่ะ แล้วก็สุดท้ายที่มีการคายน้ำช้าที่สุดนะคะ คือ 25 มิลลิลิตรค่ะ ค่ะจากที่เรานะคะนำหยดน้ำที่เกาะบนถุงพลาสติกนะคะ มาใส่ในกระบอกตวงนะคะของ ต้นไม้ในปริมาณน้ำ 25 ml นะคะ ปริมาณน้ำที่เกาะตามถุงพลาสติกนะคะ อยู่ที่ 0.2 ml ค่ะ ค่ะจากที่เรานะคะนำหยดน้ำที่เกาะบนถุงพลาสติกนะคะ มาใส่ในกระบอกตวงนะคะของ ต้นไม้ในปริมาณน้ำ 25 ml นะคะ ปริมาณน้ำที่เกาะตามถุงพลาสติกนะคะ อยู่ที่ 0.2 ml ค่ะ ค่ะสำหรับต้นที่2นะคะ คือต้นที่อยู่ในน้ำปริมาณ 50 ml นะคะ เราได้นำหยดน้ำที่เกาะบนถุงพลาสติกนะคะ มาตวงในกระบอกตวงนะคะ มีปริมาตร 1 ml นะคะ สำหรับสุดท้ายนะคะ คือต้นไม้ที่อยู่ในปริมาณน้ำ 100 ml นะคะ เราได้นำหยดน้ำที่เกาะบน ถุงพลาสติกนะคะ มาตวงในกระบอกตวงแล้วนะคะพบว่ามีปริมาณ 0.4 นะคะ สำหรับสรุปผลการทดลองนะคะ ปรากฏว่าพืชที่อยู่ในปริมาณน้ำ 50 ml มีการคายน้ำมากที่สุด รองลงมาคือ 100 ml และสุดท้ายที่พืชมีการคายน้ำน้อยที่สุด คือพืชที่อยู่ในปริมาณน้ำ 25 ml ค่ะ เพราะว่า ปริมาณน้ำ 50 ml นะคะ มีความพอดีที่พืชใช้ในการสังเคราะห์ด้วยแสง 100 ml ปริมาณมากเกินไปนะคะ แล้วก็ 25 ml ปริมาณน้อยเกินไป ค่ะสำหรับกลุ่มของพวกเราขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะขอบคุณค่ะ